สวัสดีค่ะ ทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมช่องแมวจรนอนกระบี่นะคะ บรรยากาศบ้านริมทะเลของเราก็ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ วิถีชีวิตที่นี่ก็ เป็นแบบบ้านๆนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่ อาศัยอาชีพประมงค่ะ FC ตรงจุดนี้ที่มายถ่ายก็จะเรียกว่าหัวท่าปะหนันนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่จอดเรือ ตรงที่อยู่นะคะจะเป็นลักษณะ เป็นคลองเข้ามานะคะ ซึ่ง ที่มองไปเห็น ด้านนู้นไกลๆลิบๆนะคะ ก็จะเป็นปากอ่าวที่ออกไปทะเลใหญ่ค่ะ FC ต้องขออภัย FC ด้วย หลายคลิปมานี้ ส่งแต่เรื่องเครียดๆให้ทั้งนั้นเลยนะคะ หลายหลายคลิปมานี้ค่ะ วันนี้เด็กๆมี ปลาคลุกข้าวกินนะคะวันนี้ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ลูกคะ ลูกมานั่งคนเดียวนี่อิ่มแล้วเหรอ นี่คนนี้มีทองนะคะ ปลอกคอหายไปแล้ว น้องมะเหมี่ยวกำลัง กินมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ เมื่อวานคุณแม่น้องมะเหมี่ยวมา แล้วก็ ซื้อมะม่วงมาฝาก พวงหนึ่งเป็นมะม่วงเปรี้ยว อ่ะ ให้ดูเพื่อเรียกน้ำลายหน่อยแล้วกัน มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ แมวเราหรอกนะ <laughs> อันนี้วิธี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระตุ้น สมองครีเอทงานนะคะ ตอนนี้มะเหมี่ยวก็มีหมวก แล้วค่ะ สำหรับหมวกเพ้นท์นะคะ เดี๋ยวมายก็ ค่อยให้มะเหมี่ยวออกแบบแล้วก็เพ้นท์ไปจะให้ FC ดูเนาะ สำหรับใครที่ต้องการหมวกมีอยู่แค่ 12 ใบเท่านั้นนะคะ ก็จะขอลูกมาเพ้นท์สัก2ใบ <laughs> ไปดูเด็กๆกัน บ้านของเราปกติแล้วก็เล็กอยู่แล้วนะคะ ก็ยิ่งเพิ่มความเล็กเข้าไปอีกเมื่อ ที่บ้านมี กล้วยด่าง เป็น กล้วยด่างเสือพรานของทางภาคใต้ ที่เล่นๆกันเนี่ยก็จะเป็นก้านสีแดงอย่างนี้นะคะ ก็ไม่มีที่ไว้ค่ะ FC อ่ะเดี๋ยว แพนไปให้ดู ไม่มีที่ไว้ก็มาไว้นี่เลย บ้านเรานี่แหละ ก็จะหาที่อยู่ไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> เด็กๆกำลังกินอาหารอยู่ตอนนี้ หลังจากที่ไม่ได้กินมาตั้งนานก็ตั้งแต่คลิปนู้นนะคะ ที่ว่าเด็กๆได้กินข้าวคลุกปลานะคะ ก็ไม่ได้กินอีกนะคะ แล้วมายก็ลืมทำตากปลาไว้ก็เลย นึ่งให้เด็กซะให้หมดเลย ทำไว้ให้หมดเลยนะคะ แม่นับทองค่ะ คุณแม่นับทองก็อ้วนท้วนมากนะคะ กินเรียบร้อยมาก ค่ะลูก ค่ะ ระวังค่อยๆกิน ที่เด็กๆแข็งแรงสมบูรณ์อ้วนท้วนได้เนี่ย ก็เนื่องมาจาก FC ช่วยบริจาคเรื่องของอาหารนะคะ ยังไงมายต้องขอขอบพระคุณทุกๆบ้านเลยนะคะ ที่ร่วมบริจาคอาหารเข้ามานะคะ รวมถึงทรายด้วย มีหลายอย่างที่เราต้องคุยนั่นแหละค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้ก่อนแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่า พื้น เป็นพรมสวยๆนะคะ ซึ่งแม่ต้อยจากช่องแม่ใหญ่ต้อยคนดีศรีธัญญาชาแนลเนี่ย ได้ส่งมาให้นะคะเนี่ย ได้ส่ง พรมสวยๆมาให้ถึง2ผืนด้วยกันค่ะ พรมนี้สามารถซักและทำความสะอาดได้นะคะ ต้องขอบคุณแม่ใหญ่ต้อยคนดีศรีธัญญาชาแนลด้วย เรื่องที่มายนำมาคุยวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ บ้านพิษณุโลกนะคะ ที่มายอยากจะขอความเมตตาจากทุกๆท่าน ช่วยบริจาคอาหารนะคะ สำหรับใครที่อยากจะช่วยบ้านพิษณุโลก ก็ทักไลน์ ID มาเลยนะคะ นับทอง 656565 ค่ะ และตอนนี้ก็มีบ้านจังหวัดพิจิตรนะคะ ซึ่ง เดี๋ยวมายก็จะลงคลิปรายละเอียดไว้ให้นะคะว่า ทางคุณพี่นาเนี่ย คือเขา ไม่ได้ต้องการอาหาร ไม่ได้ต้องการ เงินทองหรืออะไรนะคะ เพียงแต่ว่าต้องการเสื้อผ้ามือสองที่จะไปจำหน่ายตลาดนัด นำ ค่าใช้จ่ายตรงนั้นนะคะ รายได้จากตรงนั้นเนี่ยมาซื้ออาหารที่น้องกินนั่นเองค่ะ โอเค ยังไงต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านด้วย ที่ติดตามเรื่องราวของบ้านแมวจรนอนกระบี่นะคะ มายก็พยายามส่งมอบความสุข ไปถึงทุกๆท่าน ได้ดูบรรยากาศสวยๆของบ้านทะเล แต่บางครั้ง พอเรามาอยู่จุดนี้แล้วนะคะ FC เหมือนตอนนั้นที่เราอยู่ใต้ต้นไม้ค่ะ ตอนที่เราขอความช่วยเหลือจากช่อง White Choco Cat เนาะอยู่ใต้ต้นไม้ ไม่ค่อยเห็นอะไรค่ะ มองไม่ค่อยเห็น พอมาทำ ช่อง YouTube เอง ก็เหมือนได้ปีนไปอยู่บนยอดไม้นะคะ ก็เลยมองเห็นอะไรหลายอย่าง มองเห็นหลายบ้าน มองเห็นความเดือดร้อนของผู้อื่น ว่าเขาเดือดร้อนกว่าเรามากๆแค่ไหนนะคะ มายต้องขอขอบพระคุณสำหรับทุกๆท่านที่สนับสนุน เรื่องอาหารที่บ้านภูเก็ตนะคะ จากบ้านคุณเอนั่นเองค่ะ คุณเอ ที่มีแมวอยู่ 120 ชีวิตและน้องหมาอีก 8 ชีวิตนะคะ ตอนนี้ก็ได้รับอาหารแล้วก็มี FC ได้ส่งอาหารไปให้ ส่งไปให้ที่บ้านนะคะ ยังไงมายก็ยังต้องขอความกรุณาทุกท่านนะคะ แล้วแต่ความเมตตาเลยค่ะ สำหรับมายแล้ว เรียกได้ว่ามายไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้เป็นคนที่มีคนติดตามเยอะแยะ แต่หัวใจสำคัญของเรามีก็คืออยากจะช่วยเหลือผู้อื่นแม้กำลังเราน้อย กระเป๋าทุกใบนะคะ สำหรับท่านที่อุดหนุนกระเป๋า ก็จะเก็บใบละ10 บาท เพื่อที่จะ เป็นกองทุนอาหารให้กับน้องที่ อดอยากน้องบ้านอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมวกหรือกระเป๋าทั้งใบเล็กใบใหญ่ค่ะ ยังไงฝาก FC ฝากทุกๆท่านอุดหนุนกระเป๋าผ้าพินลายแมวจรกระบี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวมายจะให้ไปดูคลิปนะคะ จากทาง บ้านพิจิตรนะคะ บ้านคุณพี่นา ซึ่ง ท่านได้ขอเข้ามาก็คือเรื่องของเสื้อผ้ามือสองนั่นเองมายจะขึ้นไว้ให้ถ้าใครที่อยากจะบริจาคก็ส่งไปได้เลยนะที่บ้านของพี่สุวรรณาจาดพุ่มนั่นเองค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ คลิปนี้มายจะมาเก็บเสื้อผ้าค่ะ มาเก็บเสื้อผ้า ไม่ได้เก็บเสื้อผ้าไปไหนนะคะ จะเก็บเสื้อผ้าเพื่อที่จะนำไปบริจาค ให้กับบ้านคุณพี่นานะคะ คุณพี่นาเป็น <laughs> ขออภัยค่ะ เป็นหวัดซะแล้วนะคะ จะเก็บเสื้อผ้า ส่งไปให้ คุณพี่นานั่นเองค่ะ คุณสุวรรณาจาดพุ่มนะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่ 11 หมู่ 7 ตำบลป่ามะคาบ อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตรนั่นเองค่ะ พี่นาตัวพี่นาเองก็เลี้ยงแมวอยู่ที่บ้าน 8 ชีวิตนะคะ และก็ยังเลี้ยงแมวจรที่วัดป่ามะคาบอีก 30 กว่าชีวิตด้วยกันนะคะ ก็คือไปช่วยให้อาหารนั่นเองนะคะ ถ้ามีกำลังนะคะ ก็จะไปช่วยให้อาหาร แล้วพี่นาก็ขายเสื้อผ้ามือสองตลาดนัดนะคะ มายก็จะรวบรวมเสื้อผ้าที่ตัวเองใส่ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวใหญ่มากแล้ว ส่งไปให้พี่นานะคะ แล้วก็อยากจะ ประชาสัมพันธ์สำหรับทุกท่านนะคะ ที่ จะร่วม บริจาคเสื้อผ้านี้นะคะ มายก็จะขึ้นที่อยู่ชื่อที่อยู่ของพี่นาไว้ให้นะคะสำหรับเรื่องของการบริจาคเสื้อผ้านั่นเอง พี่นาบอกว่าพี่นาไม่ได้ต้องการอะไร แล้วก็ ไม่ต้องการอาหารแมวหรืออะไรมาพี่นาจะ ไปหาขายเสื้อผ้าเอง ยังไงทุกท่านที่เมตตานะคะ ก็ ช่วยสนับสนุนทาง พี่สุวรรณาจาดพุ่มด้วยแล้วกันนะคะ คลิปที่มายถ่ายเสร็จแล้วที่เก็บเสื้อผ้ากับน้องเก้าล้านนะคะ ที่น้องเก้าล้านมาช่วยพับผ้าเนี่ยมันหายไปนะคะมายต้องมานั่งถ่ายคลิปใหม่นั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวมายขออนุญาตไปพับผ้าก่อนนะคะ คุณสุวรรณาจาดพุ่ม หรือว่าพี่นานะคะ ก็อาศัยอยู่ที่ตำบลป่ามะคาบ อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตรค่ะ ตอนนี้ก็อาศัยบ้านคนอื่นอยู่ ซึ่งที่บ้านเลี้ยงแมวอยู่แล้ว 8 ชีวิต และนอกจากนั้นก็ยังไปช่วยเลี้ยงแมวจรที่วัดอีก 30 กว่าชีวิตด้วยกันนะคะ ที่วัดป่ามะคาบ ใกล้บ้านนั่นเองค่ะ พี่นาเล่าว่านอกจากบ้านตัวเองแล้วก็มีบ้านที่เขามีหมาเยอะ แล้วก็เดือดร้อนเหมือนกัน ก็มาขอความช่วยเหลือจากพี่นา แต่ว่าพี่นาก็ไม่มีกำลังพอนะคะ ตอนนี้เสื้อผ้าที่จำหน่ายไปก็ขายหมดแล้ว จึงไม่มีเสื้อผ้ามาเพื่อที่จะไปจำหน่ายตลาดนัด ยังไงต้องขอความกรุณาจากทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะคะ ทั้งเสื้อผ้ากระเป๋า รองเท้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรื่องราวของบ้านแมวจรนอนกระบี่ และก็บ้านอื่นๆนะคะ มีหลายเรื่องราวชีวิตน้องหมาน้องแมวที่เดือดร้อน ต้องขออภัยนะคะ ที่ไม่ได้ช่วยเหลือในทุกบ้านค่ะ ขอความกรุณาทุกท่านเมตตาบ้านคุณสุวรรณาจาดพุ่มด้วยละกันนะคะ เช่นเคย มายขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรง ไว้กลับมาเจอกันใหม่ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ